ผลจากการฝนตกต่อเนื่องหลายวัน ทำให้น้ำที่ฝายน้ำล้นตอนนี้ เอ่อท้นท่วมไปหมดแล้ว รอแต่ว่าจะขึ้นตลิ่งเมื่อไหร่ มวลน้ำจำนวนมากไหลมาจาก เขาจันทร์นะคะ ไหลมาจากเขาจันทร์ ก็จะไหลสู่ คลองสายนี้ไปลงยังแม่น้ำบางปะกง ฝนตกต่อเนื่องหลายวัน และแถมวันนี้ก็จะมีฝนมีพายุเข้ามาอีกลูกหนึ่ง คือพายุมู่หลาน ถ้าหากว่า มีฝนตกต่อเนื่องอีกสักวันสองวัน น้ำคงท่วม อ่าป่ายูคา มาทำอะไรล่ะท่านผู้ใหญ่ พี่น้องที่อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองระมัดระวังนะคะ วันนี้จะมีพายุเข้ามาอีกหนึ่งลูก น้ำค่อนข้างจะเป็นสีขุ่นนะคะ เป็นสีขุ่นๆ เพราะเป็นน้ำที่ไหลมาจากเขา น้ำเยอะมาก น้ำเยอะมาก ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นรถ เอ่อ มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์รถ ขนาดเล็กนะคะ ไม่สามารถจะข้ามได้นะคะ นอกจากจะเป็นรถปิกอัพหรือรถไถ รถสิบล้อหกล้อถึงจะข้ามเส้นทางนี้ได้นะคะ ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็หมดสิทธิ์ เพราะน้ำแรงมากนะคะ ค่ะคลิปนี้ มะนาวก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด love กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ